สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพามาชมคลิป high light ย้อนหลัง การแข่งขันวอลเลย์บอล ของนุศราต้อมคำ นักวอลเลย์บอลสาวไทยที่กลับมาเล่นลีกสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับแมตช์นี้ แข่งขันกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยประมาณ ถ้าผิดถูกไงก็ขออภัยนะครับ ในแมตช์นี้เป็นการกลับมาเล่นของ นุศราต้อมคำ นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรายุคเจ็ดเซียนนะครับ ที่ยัง โลดแล่นอยู่ใน การเล่นลีกต่างประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เป็นแมตช์แรกที่กลับมาเล่นแล้วก็ได้ลงแข่งขัน วันนี้จะพามาชมกัน ในเซตที่สามนะครับ เอาให้ดูกันนะครับว่า ฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไงครับ เซตเตอร์อันดับหนึ่งในยุคเจ็ดเซียนนะครับ ต่อไปนี้เราก็คงจะได้เห็น ดาร์บี้แมตช์ เซนเตอร์ เซตเตอร์จาก ประเทศไทยได้แข่งขันกันแน่นอนนะครับ สำหรับนุศราต้อมคำนะครับ วันนี้จะอยู่ใน เสื้อเบอร์หมายเลขสิบห้านะครับ Columbus Fury ครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันในเซตที่สามเลยนะครับผม ระหว่างสองเซตที่ผ่านมานะครับ นุศราต้อมคำ ไม่ได้ลงแข่งขันนะครับ เราจะได้มาลงในเซตที่สามนะครับ สองเซตที่ผ่านมา ทีมต้นสังกัดของนุศราต้อมคำ พ่ายไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ นี่จะเป็นเซตที่สามกำลังจะเริ่มครับ ในเซตนี้นุศราต้อมคำ จะได้ลงในช่วง เวลาไหน เดี๋ยวเราจะมาดูและมาชมไปพร้อม เซตที่สามเริ่มขึ้นครับ Columbus Fury อยู่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ Atlanta Vibe อยู่ฝั่งขวามือครับวันนี้ เริ่มต้นเกมมาแอตแลนตา ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ แอตแลนตาเสิร์ฟมาลูกนี้ ลองได้ครับ เอาละเซตมาหัวเสายอลูกนี้ติดบล็อกครับแหมน่าเสียดายครับ เอ๊ะ ใช่ไหมนะนุศราครับนะแวบๆว่าเสื้อเบอร์สิบห้า สังเกตดูสักหน่อย สังเกตดูดีๆนะครับ ว่าเบอร์สิบห้านั้นใช่ไหมนะ ใช่ไหมเบอร์สิบห้าใช่ไหม นุศรา เอาละครับ ใช่แล้วครับ เซตฟาดลูกนี้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับป๊าดหมื่นตลาด หลอดนิดเลย หนึ่งต่อสองครับ ตอนนี้แอตแลนตาก็ยัง ขึ้นนำอยู่แต้มหนึ่งนะครับต้นเกมมา มาดูนะครับเซตที่สามนะครับตอนนี้ แอตแลนตาตบมาลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นแต้มของทางแอตแลนตา เรามาดูคลิปย้อนหลังครับวันนี้ เอาละครับมา under ขึ้นสูงครับหัวเสาวางให้ตบตีดบล็อกเอาเล่นเดือจังหวะสองโอกาสของแอตแลนตาครับฟาดไกลลูกนี้ เอาละครับ under ขึ้นไปสูงฟาดลูกนี้ก็ตีดบล็อกอีก เอาละครับเซตมาที่หัวเสาฟาดลูกนี้ก็ตีดบล็อกอีกครับโอ้โหสองครั้งครับไม่ตายครั้งที่สามครับฟาดลูกนี้ยังอยู่ โอกาสของแอตแลนตาครับตอนนี้ ฟาดมาลูกนี้โอ้โหรับได้ครับ เซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฟาดเบาๆยังอยู่ครับ เซตไหลหลังสามเมตรฟาดมาลูกนี้โอ้โหรับได้ครับแต่ว่าบอลมัน ออกข้างไปโอ้โห ลูกนี้แลนลี่กันมันจริงๆ แอตแลนตาวิฟได้แต้มครับเป็นขึ้นนำสี่ต่อหนึ่งนี่ครับจังหวะนี้ครับแหม สุดจะตามจริงๆครับเอาครับแอตแลนตาเสิร์ฟมาลูกนี้ ติดเน็ตครับแหมแจกแต้มฟรีๆเลยครับ เซตที่สามนุสลาลงสนามแล้วนะครับ ผมว่าใช่นะ ทรงผมมัดทรงนั้นน่ะใช่แหละทรงของเขาเลยล่ะ นุสลาในเมื่อก่อนนะครับยุคเจ็ดเซียน นะเซตเตอร์นี้ดังระดับโลกโอ้โหมัวแต่ภาพครับลูกนี้ เอชเลยครับแบบนี้ สามต่อสี่ครับ เสิร์ฟได้ดีครับ เบอร์สิบสี่ครับของฟูลี่โคลัมบัสฟูลี่ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เอาละลองได้ครับเซตลายหลังวิ่งมาอ้อมแล้วก็โอ้โหตบลูกนี้ตีแฉกเลยครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อสามครับ โคลัมบัสฟูลี่ อ้าวครับมีการ challenge หรือเปล่าครับลูกนี้ challenge ไหม challenge ไหมเห็นกรรมการมองไปที่หน้าจอครับ ดูครับลูกนี้ ลงครับลง ลงครับบอลลงครับ อ้าวบอลลงแปลกเออ เกิดอะไรขึ้นอ่ะสี่ต่อสี่ครับ แปลก <laughs> อ้าวพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ คะแนนหน้าจอขึ้นมาสี่ต่อสี่ครับมีอะไรผิดพลาดไหมเนี่ย เอาแล้วครับ ยังไม่ได้ให้กรรมการยังไม่ได้ให้เสิร์ฟครับ เอากรรมการให้สัญญาณเสิร์ฟครับ อ่าถูกต้องแล้วครับเนี่ยห้าต่อสาม ฟาดลูกนี้ครับเอาแล้วครับ เอาเซตมาหัวเสาฟาดลูกนี้ครับโอ้โห ซาร่าครับตบมา แม่วิ่งมานึกว่าจะตบมาหาซาร่าซะแล้วติดบล็อกครับลูกนี้ สี่ต่อห้าครับ ภาพช้าครับเซตมาตบติดบล็อกเลยครับเต็มเต็มเลย ลูกนี้สวยงามครับ นี่เป็นเซตที่สามนะครับ เซตที่นุศราต้อมคำได้ลงอู้หู under ขึ้นมาครับหัวเสาว่าไงครับเคาะลูกนี้เบาไปนิดนึงเอาซาร่าว่าไงเซตมาหัวเสาอีกทีย้ำที่เดิมยังลองได้ครับเอาฟรีบอลข้ามมาโอกาสของ Columbus Fury ครับเซตมาฟาดลูกนี้ครับอู้หู สวยสดงดงามครับ อ่าเอาละตีขึ้นมาเสมอได้แล้วครับ นี่ครับ น่าใช่ครับใช่เลยครับเบอร์สิบห้าครับแหม เล็งอยู่ตั้งนานครับ แหมนึกว่ามองผิดแล้วโอ้ล้นมาลูกนี้ โอกาสของทาง โอ้โห ว่าไงครับนุศราเซตขึ้นมาฟาดลูกนี้ครับออกครับ ทัดครับโอ้โห กรรมการให้แต้มทางของ Columbus Fury ครับบอลทัดแล้วก็ออกหลังไป แหม เดี๋ยวดูภาพช้าครับนุศราเซตลูกนี้ครับตบลูกนี้ครับทัดไปนิดเดียวครับไม่เยอะ เอาละครับโคลัมบัสเสิร์ฟมาลูกนี้เข้าจังหวะตำแหน่งฟาดเร็วลูกนี้โอ้โห เน้นๆเลยครับ ตอนนี้แต้มที่หน้าจอเสมอกันที่หกต่อหกนะครับ คุณผู้ชมสามารถดูได้ที่หน้าจอนะครับคะแนน เอาละครับนุศราเซตไหลหลังครับหยอดเบาลูกนี้ครับโอ้โห ตบมือให้เลยครับลูกนี้ครับสวยครับสวย แน่ พอเซตที่ผ่านมา สองเซตที่ผ่านมานุศรายังไม่ได้ลงนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบบนี้แข่งขันกันเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือน มีนาคม ตามเวลาประเทศไทยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถูกผิดก็ขออภัยนะครับ วันนี้เอามาให้ชมย้อนหลังครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีม Columbus Fury จะเป็นการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ เวลาประเทศไทยก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้าครับ เดี๋ยวจะสรรหาคลิปมาให้ชมนะครับในแมตช์ ที่จะแข่งขันกันในวัน พรุ่งนี้นะครับ สำหรับโปรแกรมแข่งขันกันพรุ่งนี้นะครับ Columbus Fury จะเจอกับ อะไรเนี่ย Rish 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 อะไรเนี่ย Atlanta Rise เหรอ โอ้ยภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งครับ Columbus Fury ครับ ทีมคู่แข่งจะเป็น Rise ครับ R I S E Rise เป็น นี่แหละครับเวลาประเทศไทยก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้าครับ ถูกผิดต้องขออภัยนะครับอย่าว่ากันครับอันนี้ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในข้อมูลจะน้อยนิดไปหน่อย ชมกันต่อครับฟาดลูกนี้ครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ บอลเร็วครับ เสมอกันที่แปดต่อแปดครับ ดูภาพช้าครับ under สูงมันแล้วก็เซตมาโอ้โหแม่นนะก็จับวางครับ แอตแลนตาเสิร์ฟมาครับเอานุสลาเซตฟาดโอ้โหลูกนี้ ปฏิโทปฏิทัง ตบดีนะครับแต่ว่าติดบล็อกครับ จังหวะขึ้นนี่ตบได้แรงครับนี่ครับเขารออยู่ครับมาลูกนี้ก็เต็มเต็มเลยครับ เก็บบอลสองไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็เก้าต่อแปดครับแอตแลนตา แอตแลนตาขึ้นนำครับ เอาละครับนุสลาเซตไหลหลังยอดเบาๆครับลูกนี้โอ้โหพุ่งรับได้ครับเล่นเร็วตีดบอลครับแต่ว่าบอลมันออก เป็นแต้มของทางแอตแลนตาครับ ขึ้นนำไปสิบต่อแปดครับ คะแนนหน้าจอก็จะขึ้นผิดขึ้นถูกนะครับ <laughs> เอาสิบต่อแปดนะครับเอาละครับนุสลาเซตไหลหลังครับยอดเบาๆลูกนี้เป็นแต้มเลยครับลูกนี้ แหมสวยงามจริงๆครับ เอาละครับ หยอดมาลูกนี้โอ้โหท้ายคอร์ตโอกาสของแอตแลนตาครับตบมาลูกนี้รีบรับได้ครับ under ขึ้นสูงครับให้หัวเสาฟาดลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหงัดไม่ขึ้นครับเป็นแต้มของทาง Columbus Fury ครับ สิบต่อสิบสองครับตอนนี้ตามหลังของแอตแลนตาอยู่สองคะแนนครับดูภาพช้ากันครับมาลูกนี้โอ้โห เจเจ พุ่งรับแหมลูกเมื่อสักครู่สวยงามครับเสิร์ฟมาลูกนี้ติดเน็ตครับแหมน่าเสียดายครับ น่าเสียดายครับนิดเดียวครับอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งครับจะข้าม สิบสามต่อสิบ แอตแลนตาเสิร์ฟมาครับเอาลองได้ครับเอาอนุสลาโอ้โหต้องคุกเข่า under เลยครับลูกนี้ครับโอ้โห ลงท้ายคอร์ตเลยครับลูกนี้สวยงามครับ ตบมือให้เลยครับลูกนี้ ดูภาพช้าครับนี่ครับลงท้ายคอร์ตเต็มเต็มเลยครับ ball in ครับ เอาละครับ Columbus Fury เสิร์ฟมาลูกนี้ครับ เอาละหยอดมาอุ้ยลูกนี้ครับยังลองได้ครับต้องเคาะข้ามมาก่อนเบาๆโอกาสของแอตแลนตาครับ ฟาดมาลูกนี้ ไม่โดนใครครับ บอลออกเป็นแต้มของทางโคลัมบัสครับ สิบสองต่อสิบสามครับ นี่นี่ครับนุสลาครับ กลับมาเล่นลีกอเมริกาอีกครั้งหนึ่งครับ ทางทีม Columbus Fury เรียกตัวมาด่วนเลยครับ เพราะว่าเห็น พรพันธ์เกิดปราดนะครับ ที่มาเล่นให้กับทีม ออร์แลนโดนะครับ จากทีม เรียกว่า ท้ายตารางนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นอยู่ ระดับหัวตารางครับ สิบสามต่อสิบสี่ครับ Columbus Fury จะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เคาะบอลข้ามอุ้ยพลิกเน็ตครับลูกนี้ครับโอ้โหสวยงามครับลูกนี้โอ้โหขอตบมือให้เลยครับ สิบสี่เท่าครับ เดี๋ยว แมตช์ต่อไปแอดต้องหารายชื่อแล้วครับว่า แต่ละคนในชื่ออะไรครับของทีม Columbus Fury ครับ ประสบการณ์ในการทำวอลเลย์บอลก็น้อยเหลือเกินนะครับ ทำเพราะอยากจะทำครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับทำเพราะอยากจะทำ ตบลูกนี้ครับติดบล็อกครับโอ้โหงัดไม่ขึ้นครับลูกนี้โอ้โห ตบได้แรงครับคนรับก็รับได้ดีครับแต่มันงัดไม่ขึ้น ดูภาพช้าครับ ฟาดลูกนี้ครับ ดูนุศราครับ คุกเข่ารับเลยครับแต่มันงัดแล้วมันติดเน็ตพลิกลงมาโดนตัวนุศราครับหงายหลังปังงางเลยละครับ เอาละครับนุศราเซตมาสามเมตรครับฟาดลูกนี้อู้หูรับล้นมา under มาเอาแล้วนุศราเล็งแล้วครับหัวเสาฟาดลูกนี้ติดบล็อกอีกทีหนึ่งออกข้าง บอลทัดแล้วออกข้างเป็นแต้มของทาง โคลัมบัสครับโอ้โห มาถึงตอนนี้เกมคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คะแนนก็ไม่ห่างครับมีโอกาส Columbus Fury ก็มีโอกาสขึ้นนำอยู่นะครับ ไม่เหมือนเซตที่หนึ่งเซตที่สองครับไม่ได้ลงมาตัวเซต ของนุศราครับเกมก็จะขาดลอยหน่อย สิบหก สิบห้า ครับ time out Technical time out ครับตบลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มแต้มแต้มสิบหกเท่าครับ วันนี้เห็นสีเสื้อของทางแอตแลนตาครับ ใจก็นึกว่าเป็นทีมของออร์แลนโดครับ <laughs> เกือบครับเกือบเกือบออกปากว่าออร์แลนโดครับแหม สิบเจ็ดต่อสิบหกครับ ให้มาชมมาดูฟอร์มการเล่นของนุศราครับของทีม Columbus Fury นะครับทีมตอนนี้เรียกว่าอยู่ ท้ายตารางก็ว่าได้นะครับ เอาลองได้ครับ เอาเซตมาหัวเสาครับหัวเสาฟาดลูกนี้ติดบล็อกอีกโอ้โหลิฟรับไม่ได้ครับลูกนี้ หงายหลังปางงางเลยครับ โอ้โห ภาพช้าครับนี่ครับงัดลูกนี้โอ้โหดูครับลิเบโรครับ หงายหลังปางงางเลยครับพี่น้อง สิบแปดต่อสิบหก Columbus Fury เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟมาครับเอาละครับนุศราวิ่งไปเซตครับสามเมตรฟาดลูกนี้ครับโอ้โห ออกไปนิดเดียวครับ น่าเสียดายครับลูกนี้ครับจังหวะขึ้นสวยแล้วครับแต่ว่ามันออกหลังไปนิดเดียวครับ ต้องขอเวลานอกเลยครับทาง Columbus Fury ตบมาลูกนี้ครับโอ้โห บอลลงครับยี่สิบต่อสิบหกครับตอนนี้มาท้ายเกมแล้วก็ทางแอตแลนตา ทิ้งห่างไปสี่แต้มครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นดาร์บี้แมตช์ เซตเตอร์จากประเทศไทยกันแน่นอนนะครับ รอลุ้นรอชมครับจะมากันวันไหนแค่นั้นเองครับนุศราเซตฟาดลูกนี้ครับยังลองได้ครับอุ้ยแบบนี้ต้อง free ball ไปก่อนโอกาสของแอตแลนตาครับหยอดมาลูกนี้ลองได้ครับแต่มันสุด ปลายมือครับ นุศราวิ่งมาซ้อนขึ้นไม่ทันครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ แอตแลนตาขึ้นยี่สิบเอ็ดแล้วครับนำเอาอุ้ยลูกนี้พลิกเน็ตครับเซตโอ้โหนุศราเซตลูกนี้แต่ว่าตบออกครับน่าเสียดายครับ ถ้า middle block หรือตัวหัวเสา ตบดีๆเน้นๆนี่ มีโอกาสนะครับ ลูกหัวเสามือตบตัวทำแต้มก็ต้อง คมมากกว่านี้แหละครับอ้าวครับลูกนี้เป็นการ challenge ครับ challenge เรื่องอะไรครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็จะมีคำถามสำหรับ ทุกท่านนะครับว่า ระหว่างดาร์บี้แมตช์ เซตเตอร์จากประเทศไทยสองทีมนี้มาเจอกันท่านจะเชียร์ทีมไหนครับเออ ท่านจะเชียร์ทีมไหน สำหรับผมเชียร์ทั้งสองทีมครับเชียร์คนไทย <laughs> สำหรับผมเชียร์ทั้งสองทีมครับเชียร์คนไทยครับ ไม่ว่าใครจะแพ้ชัยชนะก็เชียร์ด้วยกันทั้งคู่ครับ คนไทยด้วยกันครับประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือ มือหนึ่งของเซตเตอร์จากประเทศไทยครับ เอาครับดูครับลูกนี้ครับ challenge challenge เน็ตครับ net touch ไหม no touch net no net touch ครับ ไม่ถูกเน็ตครับ ฟาดเร็วเลยโอ้โหลูกนี้ครับ คมมากเลยครับโอ้โห สิบเจ็ดต่อยี่สิบสองครับ ขอดูภาพช้าหน่อยโชเฟอร์เอ้ย มีไหม <laughs> เป็นโชเฟอร์ไปใช่แล้ว เอานุสลาเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ยบอลย้อยครับโอ้โห ต้องเคาะข้ามมาครับติดเอาแล้วครับนุสลาวิ่งมาเซตครับเอาหยอด โอกาสของแอตแลนตาครับตบมาลูกนี้เอาแล้วนุสลาเซตมาให้หัวเสาครับฟาดลูกนี้ ลงครับลงท้ายคอร์ต เป็นแต้มของทางโคลวัตฟูรี่ครับ สิบแปดต่อยี่สิบสองครับ เหลือสี่แต้มครับ เกมวันนี้มันจริงๆนะครับวันนี้เกม ต้องขออภัยนะครับที่เอา ที่ตัดเสียงในขอบสนามออกนะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับผม นะ ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ ที่ยี่สิบแปดนะครับ นุศราต้อมคำจะลงแข่งขัน ตามเวลาประเทศไทยก็คือเจ็ดโมงนะครับ แล้วก็วันนั้นก็จะหาคลิปหาอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมครับรอชมรอเชียร์กันได้เลยครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับล่วงหน้า สิบเก้าต่อยี่สิบสองครับเจเจครับ เซตเตอร์เจ็ด หนึ่งในเจ็ดเซียนครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับอู้หูบอลมันมุดครับเอาละฟูรี่อู้หูโดนปลายมือแล้วออกข้างไปครับเป็นแต้มของทางแอตแลนตา ยี่สิบสามต่อสิบเก้าครับ แหม มาในเซตที่สามในเกมนี้ดุเดือดเลยนะครับ มันจริงๆครับเซตนี้ เอาครับนุสลาวิ่งมาแล้วครับเซตมาถือว่าเสาฟาดลูกนี้ครับอู้หู ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ยี่สิบต่อยี่สิบสาม รีวาย <laughs> ใช่ไหม โอ้ยลูกนี้ครับบอลล้น แต่ออกข้างไปเป็นแต้มของทางแอตแลนตาครับ ขึ้น match point แล้วครับสี่ match point ทางแอตแลนตาจะเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟครับ ความได้เปรียบก็อยู่ที่โคลัมบัสครับว่าจะ เก็บแต้มนี้ได้ไหมฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ครับอุ้ยรอบได้ครับนุสลาเซตมาหัวเสาฟาดลูกนี้ครับออกครับ โอ้โห จบเกมครับแอตแลนตาชนะไปสามต่อศูนย์เซตครับ ในเซตที่สามชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่